สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน
มือนี่ก็แตกขนาดนั้นพี่
แม่นเอาขึ้นมือ
มี
อ้วนไปไปอ้วนไป
เจ้าแดงไหนเจ้าดอกแดก
เอามามาเอาเหล้าของพี่โต้งที่เจ็ดตัว
สองตัวนี่ละ
ลีกแม่ลีกแม่
ไปอ้วนไป
พี่โต้งวันที่ยี่สิบกุมภา
มันบ่ไปทั่วดิ
เก้าจ้ะพี่น้อง
น่ารักดิ
เออ
จ้ะ
สามเจ็ดสี่กับหกหนึ่งนะครับ
เห็นอยู่บ่
บ่เห็น
สามเจ็ดสี่สามเจ็ดสี่กับเก้าหนึ่งนะครับพี่น้อง
คุณน้องฟัง
มี ของเจ้าเล่าหลวงพี่โต้ง
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะมาเอาแนวทางตำราหลวงพี่โต้ง
มื้อนี้ล่ะซื้อไว้แน่ลูกกับมั่นใจว่าสิเข้ามื้อนี้
มั่นใจตัวใดจ้าหลวงพี่
ที่มากันคือหกหนึ่งเจ็ดสี่กับกับเก้าหนึ่ง
หกหนึ่ง
ที่จริงจะวงให้แค่สองคู่แต่ว่าเก้าหนึ่งกับหกหนึ่งมันเป็นคานิ่ง
จ้า
เป็นเลขตัวเดียวกันแต่วงให้ทั้งเก้าหนึ่งหกหนึ่ง
หลวงพี่บอกซื้อไว้เด้อค่ะ เอฟ ซี หลวงพี่มากจ้ะ
แม่นซื้อไว้พอได้รุ่นได้ฟังน้ำเพิ่นก็ได้ผู้ตุ้นหน่อย
วงกลมค่ะ
ผู้ตุ้นหลายก็นักไกลมือคิดว่าบ่พลาดดอกมื้อนี้มันสิวนออกอยู่ใกล้กันนี่ล่ะหกสองสิมาหกหนึ่งเก้าสองสิมาเก้าหนึ่งเนาะ
เก้าหนึ่งกับเก้าสองหกสองอยู่นี่แหละติ
แม่นโอนออกเก้าศูนย์เนาะออกศูนย์เก้า
สองศูนย์เก้า
หกสอง
สองหกกับสองศูนย์เก้า
หรือมาเก้าหนึ่งหรือหกหนึ่ง
ดอกแดกสี่ด้วยมันที่ออกตัวใด
ใช่ป่ะ
มันคือมาอุ่นอั่วแถมือนี่
เจ้าดอกแดกมันสิออกบ่ดอกแดก
มาซีมาซี
ผมเป็นหมาหลวงพี่โต้งครับ
เท้ากำกาดำก็มาวนนี่มือ
เนี่ยใช่หลักกำกระดาษ
นี่ว่ากำกาด
เท้ากำกาด
ส่งเป็นวนๆสักตัวเพิ่นอีกบักหนึ่ง
นี่หลวงพี่โต้งขอแก้มือ
เอากระดาษให้หลวงพี่เขียนให้ได้ไหม
อย่าเปล่าอย่าเปล่าตั้งกล้องบ่ทันแล้ว
ำแต่งตัวก่อน
อหย่าง
บ่ได้เอามา
โอ้ย
นี่
แตงเอาบักคักๆ
ยืมมึงเพิ่นก่อนขอกระดาษยืมแฟ้ม
พี่น้องหลวงพี่ขอแก้มือมือนี่ตัวเน้นตัวนะ
หุ่นเยอะหน่อยก็คงก็มาขี่
โอ้ยขี่มอไซค์มาเองเลยแล้วบ่ท่านหมู่
ผู้ประจุมก็หันมาด้วย
แก้มือเด้อพี่น้องเด้อ
พี่น้องเด็กคอนเทนต์
เฮ็ดคอนเทนต์แล้วดู
สวัสดีค่ะ
อืมสวัสดีพี่น้องมาเอาแนวทางหลวงพี่โต้งเด้อ
มาเอามาเอามื้อนี้ได้แน่นอนหรอมาเอาเลย
มาเร็วๆหลวงพี่มามาเอามาเอา
อย่าฟ้าวมันสิล่ม
ตำลาวหลวงพี่โต้งกันค่ะ มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วคุณน่ะ
เอาว่ามันเขามาแล้ว
ค่อยของเขามาหอดเลย
นะเขียนไม่บ่
เดี๋ยวรอเพิ่นก่อนก็ได้จ้า
รอก่อน นี่อันคุณยายอันแม่ออกคำจะไปเอื้อนเพิ่นของพี่ไดว่าสั่น
เอา
เพิ่นเป็นอาจารย์เพิ่นหดสองเที่ยวแต่ว่าสั่น
ผู้ใดล่ะ
เล่นอาจารย์โต้งบ่
คุณยายโน่นน่ะบันแดงน่ะ
โอ้
จ้าดูอยู่แม่มันจิ้นปากว่าซั่นเนาะ
โอ้ยเอื้อนยังไงก็เอื้อนแล้วลูกว่าถือดอก
เนี่ย
หลวงพี่ว่าคันเอิ้นอาจารย์คือส่งเป็นเทาๆพูด
อืมหลวงพี่มันก็หนารักว่าซั่น
ถ้าอีกอยู่บ่ยาย
เอา
บะมือได้แล้วมือเอาอีกบ่
ได้สิเอาช็อตนี่ก็
มา
เพิ่นได้ช็อตบ่
บ่
มาตาม
ได้คลิปเดียว
ตำลาวหลวงพี่โต้งเด้อจ้ะ
เอามือนี่ละ
มื้อนี้หลวงพี่โต้งว่า
เอาขึ้นมือนี่เอาขึ้น
เอาให้ได้เด้อว่าซั่น
แก้มือ
สามตัวตัวใดเนี่ยค่ะหลวงพี่
สามตัวสามเจ็ดสี่แล้วก็หกหนึ่งตาดอกก็มีสามเจ็ดสี่สามเจ็ดสี่เก้าหนึ่ง
สามตัวตัวใดก็จ้ะ
สามเจ็ดสี่
สามเจ็ดสี่
แม่น
ตัววิ่งตัวใดก็จ้ะ
วิ่งวิ่งถ้าเป็นเลขจังซี่เนี่ย ถ้าลูกมักส่วนส่วนตัวนั่นคือมักสี่อยู่นี่
วิ่งสี่
มาเป็น
เอาวะห้าสิบห้าสิบซะ มันเป็นเลขจังซี่เลยว่ามั่นใจปานใดเลขวิ่ง
โอ้ว่ามีเลขสัมปทานตัวนี้
ตัวชอบตัววงกลมบ่ค่ะ
แม่นแต่แต่ถามว่ามั่นใจเลขวิ่งกับเลขสองตัวมันใจเลขสองตัวเมื่อนี่
ค่ะ
ยี่สิบกุมภาหกเก้าจ้า
ตัวใดจ้ามันใจที่สุด
ที่ที่วงไว้นั่นล่ะเป็นหยังที่จริงทุกเทื่อจะวงแค่สองคู่
ค่ะ
บานี้มันเป็นหยังคือมีสามคู่เพราะว่าเก้าหนึ่งหกหนึ่งมันมันเป็นคันนิ่งก็เลยวงให้ทั้งเก้าหนึ่งหกหนึ่ง
อืม
ที่จริงที่จริงจะวงให้แค่สองคู่
ได้เลขเด็กเดียว
ฝุ่นอยู่นั่นใหญ่นี่
ข้ามโขงเที่ยวลาวนะครับ
คุณผู้ชมเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้หลวงพี่โต้งก็จะเขียนให้ดูกันสดๆเหมือนเดิม
ใจเย็นเด้อหลวงพี่
แก้มือแก้มือ
แม่นบ่วันเจ้าของบ่ใจ
แก้มือ
ใจเย็นเด้อหลวงพี่
ว่าหลวงพี่ถ่ายเขียนแล้ว
เดี๋ยวถ่าย เอฟ ซี เขามาหลายๆก่อนมาเด้อมาเด้อค่ะพี่น้อง
เลยค่ะ เอฟ ซี
เมื่อนี้ผู้ใดบ่ซื้อ
ค่ะเขียนให้
เอาคืน
เอา
นะ
ทำไมต้องทำคลิปสดคะไม่เข้าใจว่าสัตว์
เบิ่งไปโดนๆเดี๋ยวก็เข้าใจแล้วคุณเจ้า
ย่านบ่เสียว่าเป็นของแท้
อืม
ถ่ายทอดสดไงจะได้เห็นว่าเรา
นี่ล่ะคือของแท้จ้ะสดๆตอนนี้เลย
ทำกัน
อืม
เดี๋ยวเจ้าก็เข้าใจ
เป็นเป็นของปลอมของปลอมที่ว่าระวังของปลอมเนาะเราเรียนแบบ
ของก็เอ ไอ
กดไลค์กดแชร์ไปนำเจ้าก็ฮู้ดอกว่าเป็นจังได
สดๆตอนนี้บทไม่มีนะคะเว้าคำใดก็คือคำนั้นบ่ได้ไปตัดต่ออิหยังทั้งนั้นค่ะ นี่คือไลฟ์สด ให้กันเห็นสดๆเลย
พร้อมไป
ฝันบ่จ้ะ
บ่บ่ฝันโยมแม่ บ่ฝัน
แต่ว่าตัวเลขนี้ได้มาจากไหนคะ
ตัวเลขคือนั่งขอเอาหลังจากทำวัดเช้าแล้วก่อนบิณฑบาตทุกมื้อทุกวันน่ะของมื้อเลขลาว
ค่ะ
ส่วนรัฐบาลนี่จะเป็นวันที่ยี่สิบสี่ก็จะขอ ยี่สิบห้ายี่สิบห้าคือได้
ค่ะ
ยี่สิบห้าคือได้ ส่วนตัวเลขลาวมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
เอามื้อนี้
วันที่ยี่
ยี่สิบ ก
กุมภาหกเก้า
ค หก เก้า ตำลาว โอ้ หนึ่ง สี่ เก้าหนึ่ง
ชุดพันคูณพันบ่หลวงพี่
เนียน
มั่นใจบ่ค่ะหลวงพี่
มันเลขสองตัวมือนี่แต่ว่าเลขเลขเลขวิ่งนี่ห้าสิบห้าสิบมือนี่
มั่นใจเลขสองตัว ค่ะ เห็นชัดเจนเลยบ่ค่ะ
ชัด สามมาเป็นแปดแน่นอน
ย้ำตัวเลขให้แน่ค่ะ
สามตัวสามเจ็ดสี่แล้วก็หกหนึ่ง ตัดออกมาก็มีสามเจ็ดสี่สามเจ็ดสี่เก้าหนึ่ง ตัวเน้นตัวนักก็คือตัววงกลมนั่นเด้อ
ค่ะ ข้ามโขงเที่ยวลาว
ที่จริงมันจะวงให้แค่สองคู่แบบนี้มันมีเก้าหนึ่งหกหนึ่งมันก็เลยกลายเป็นสาม
ค่ะ
มันเป็นคันนิ่งเก้าหนึ่งกับหกหนึ่งมันเป็นตัวเดียวกัน นี่คือตัวเน้นตัวนัก คือเอาทุกโตก็บ่ขาดทุนหรอกอยู่ในนี่
มาแท้บ่หลวงพี่
มามือจะได้ก็มา
อยู่ในนี้
มาไว้ก็บ่อยู่มือ
โอ้
แม่น
มาไว้กับบ่ฟัง
มาไว้กับบ่อยู่
เลือกสองตัวมันใจอยู่
ครับมั่นใจ
นี่ละในนี่ตัวที่ว่องไว้นั่นล่ะคือตัวเน้นตัวนักตัวมัก
ครับ
ตัวตรงๆคือหกหนึ่งแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ตัวเก้าหนึ่งนี่ตัวหมุน
แม่น
ค่ะ
เพราะว่าเก้ากับหกนี่มันสำคัญย่ำย่ำใดย่ำนั้นเลย
จ้ะ
แค้นกันได้
แม่น ให้หกหนึ่งมันออกเก้าหนึ่งสินะ
ค่ะ
เมื่อนี้ก็เลยเอาจัดมาน้ำกันเลย
แม่น
ทั้งหกทั้งเก้า หกหนึ่งเก้าหนึ่งตัววงกลมเด่นเน้นหนัก จัดลายปันไดเนาะเจ้าค่ะหลวงพี่
ตามกำลังเด้อตามกำลัง
จ้ะ
ตามกำลังเฮา
ผู้มีหลายก็ซื้อหลาย
แม่นผู้มีซื้อหน่อยก็ซื้อพอได้รุ่นได้ฟังน้ำเพิ่น
บ่มีก็บ่ต้องซื้อบ่ต้องไปหายืมมาซื้อ
แม่น พอได้รุ่นได้ฟังน้ำเพิ่นพอได้กินได้ทาน
เพราะได้ค่าปลาทู
แม่นซื้อหน่อยก็ได้ค่าปลาทูน่ะซื้อหลายได้เนื้อย่างมื้อนี้
หมูกระทะต้องมาเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่น
มื้อนี้เอาขึ้นต้องสำเร็จเนาะหลวงพี่
เสียดายงวดก่อนเนาะมาทั้งเก่าทั้งหกนี่ถ้าหลวงพี่มีเก่ากับหกเนี่ยบ่พลาดดิ
อย่าเบิ่งอย่าเบิ่งซื่อๆเด้อมื้อนี้
หืม
เบิ่งซื่อๆซื้อไว้แน่
เป็นหยังจ้ะ โอ้
ห้าบาทสิบบาทก็ดี อืม
อย่าเบิ่งซื่อๆกันเบิ่งซื่อๆบ่ได้เงิน
แม่น บ่ได้แล้ว ได้แต่โอ้ยหั่นน่ะ
ได้แต่เบิ่ง
ห้องบอกหลวงพี่
แม่น ยามบ่ซื้อมันเข้าเพิ่นว่า
จ้า
อ๋อเอา
แล้วแต่ดวง
ตัวใดจ้าหลวงพี่บ่บ่ให้เบิ่งซื่อ
สามตัวสามเจ็ดสี่แล้วก็หกหนึ่ง ตัดออกมาก็มีสามเจ็ดสี่สามเจ็ดสี่ หกหนึ่งเก้าหนึ่ง ตัววงกลมคือตัวเน้น ตัวมัก
ๆตัวใดจ้าตัวมาก
หกหนึ่งกับสี่ แล้วก็เก้าหนึ่ง
ตัววงกลม
แมน
ข้ามโขงเที่ยวลาววันที่ยี่สิบเด้อพี่น้องไม่เห็นแน่นอนบ่หลวงพี่
เก้า
แมนแน่นี่มาเห็นแน่มือนี่สองตัว
ค่ะ
สามสามตัวนี่บ่บ่มั่นใจปานใด แต่สองตัวนี่มั่นใจ
ผู้ใดพลาดวันนี้เสียใจเด้อพี่น้องห้ามพลาด
สองตัวมาให้เห็นแน่นอน
แมน
ไผบ่ซื้อเสียใจ
ซื้อไว้พอได้ฟังน้ำเพิ่น
ค่ะ
มา
พอไปทางนั้น ทางนี้เพิ่นได้นอนแข้งเบิง
บ่เอา เอาเห็นบ่
โอ้ไงบัน
ปัดให้เราดิมื้อเช้าเนี่ยพ่อบ่ได้ล้างมัน
มันเป็นตะขี้บ่ล่ะ
ที่ไปยัง
เป็นเป็นตะกี้ไปงานบ้านตรงย่าง
ไฟเลี้ยวมีหมดบ่นี่
ไปเลี้ยวมันบ่ออกตัวพอ
บ่ออกจากขางเลยบ่
บัว
วังวันพุธน่ะอยู่นั่น
หกสอง
อืม
ไปจังได
เอาก็เบิ่งเอาย่ำไปเบิ่งเอา
ใส่ความสามารถพิเศษจักหน้อย
มันก็เก่าตามกาลเวลามันน่ะรถ
แต่ว่าเครื่องมันก็ยังดีอยู่ติ
แม่น
ไปนั่นไหม
ดีกว่าเดินอยู่ดอก
บ่ได้
ไหนเจ้าหมานบ่เจ้ามาเผาปู
บ่หมาน
ไปได้ยินข่าวว่าเจ้าถูกหลายอยู่
อืมบ่เคยถูกเลยเสียเลยก็บ่ซื้อ
เพิ่นเบ้าผิดตัวนี้หาผิด
มีแต่อันโยมแม่เล่าน่ะเราคือเลขดี
มือนี้มันใจร้ายมาได้ครับพระอาจารย์
เต็มร้อย
สองสอง
ร้อย
หกสอง
เลขสองตัวมื้อนี้
สองสองบ่สองสองบ่สองสอง
วงกลมตัวมักตัวสอบมาครับ
แม่น
เก้าสอง
นี่แหละเลขหลวงพี่โต้งวันนี้ตำลาว ส่วนตำไทยปล่อยวันไหนนะคะ
ยี่สิบห้ามาเอาโลดยี่สิบห้า
ตำไทยวันที่ยี่สิบห้าเด้อจ้าหลวงพี่จะปล่อยวันที่ยี่สิบห้า
เพราะว่าจะขอวันที่ยี่สิบสี่
วันนี้เอาตำลาว
งวดลังหันออกหกสองเขาเจ้าว่าบัดนี้มันสิกลับหัวพะนะว่า
แม่นพี่แม่นพี่
บ่
เมื่อนี่บังเอิญเล่ามา
ไหนวะ
เนี่ยบังเอิญนี่ดีที่เจ้า เจ้าเป็นหยังคือมาวนอยู่แต่กับไข่รถนี่คนนี้ที่ไปยังเขาบ่จ้า
ถ้าครูไป
แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ
บ้านหลวงย่าง
ตัวนี้
ไอ้นักตัวใดค่ะหลวงพี่
นักตัวนักคือหกหนึ่งเจ็ดสี่เก้าหนึ่งสามตัวสามเจ็ดสี่
ที่กลับหัวเป็นตัวใด
นะตัดออกมาก็มีสามเจ็ดสี่สาม
แม่นว่าซั่น
เจ็ดสี่เก้าหนึ่งหกหนึ่งตัวเน้นก็หกหนึ่งเจ็ดสี่เก้าหนึ่ง
เอาบุญบ้านหลวงย่าง
เลขหลายตัวพี่น้องซื้อไว้หมดรถด้วยจ้าเด้อ
แม้เลขบ่หลายเลขบ่หลายตัว
พี่โต้งค่ะยี่สิบกุมภาพันธ์เก้าจ้ะ
มันรถ เป็นที่
สองเป็นเก้าสอง
โอเคนะครับพระอาจารย์
โอเค ขอบคุณทุกท่านนะคะ
อืม
ที่รับชมวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้า
กาไป กาพ่อบอก
ลูกเลย
ซื้อไว้แน่เด้อ
ตัวใดหลวงพี่ซื้อตัวใด